เตรียมตัวสู่เดือนรอมฎอน การกลับเนื้อกลับตัว สิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในการเข้าสู่เดือนรอมฎอนจะต้องรีบเร่ง กลับเนื้อกลับตัว ขออภัยโทษกับความผิดที่ผ่านมา ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสิ่งใดที่ทำผิดพลาดหรือล่วงละเมิดระหว่างมนุษย์ด้วยกัน จงคืนสิทธิ์ของเขา เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่เดือนรอมฎอน ใช้เวลาทำอิบาดะห์ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ มีความสงบนิ่ง อัลลอฮ์ได้ตรัสว่า และพวกเจ้าทั้งหลาย จงขอลุกแก่โทษต่ออัลลอฮ์เถิด โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย เพื่อพวกเจ้าจะได้รับชัยชนะ อันนูร อายะห์ที่ สามสิบเอ็ด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า โอ้มนุษย์เอ๋ย พวกท่านทั้งหลาย จงกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์แท้จริง ฉันขออภัยโทษต่อพระองค์ วันละหนึ่งร้อยครั้ง รายงานโดยมุสลิม การวิงวอนขอดุอา บรรดาสลาฟุตซอและห์มักจะวิงวอนเป็นเวลาหกเดือน เพื่อจะได้บรรลุถึงเดือนรอมฎอน และวิงวอนอีกห้าเดือนหลังจากนั้น เพื่อให้อัลลอฮ์ตอบรับความดีงามที่ได้กระทำไว้ในเดือนรอมฎอน สมควรแก่มุสลิมทุกคนนั้น จะต้องวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เรานั้นใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนเพื่อที่จะปฏิบัติคุณงามความดีต่างๆ เพื่อความพอพระทัยจากพระองค์ และขอให้พระองค์ทรงตอบแทนการงานต่างๆในเดือนนี้ แสดงความปลื้มปิติยินดี เนื่องในโอกาสต้อนรับเดือนรอมฎอน การมาเยือนของรอมฎอนอีกครั้ง ถือได้ว่าเป็นความโปรดปรานอันล้ำค่า แก่บ่าวผู้ศรัทธาทุกคน จะต้องแสดงความยินดี ความปลื้มใจ เพราะนี่คือเดือนแห่งความดี ความเมตตา ช่วงเทศกาลเก็บเกี่ยวความดี และอัลลอฮ์จะทรงบัญญัติให้พวกท่านถือศีลอดในเดือนนี้ ประตูต่างๆของสวรรค์จะถูกเปิด และประตูต่างๆของนรกจะถูกปิด เดือนแห่งการประทานอัลกุรอาน บรรดาอัสลาฟุตซอและห์จะแสดงความดีใจ และเอาใจใส่ในการต้อนรับเดือนรอมฎอน เพราะเป็นสัญลักษณ์ของผู้ศรัทธา ที่จะปิติยินดีเมื่อมีโอกาสกระทำความดี อันเป็นหนทางสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ ดังที่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่า จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ด้วยความโปรดปรานของอัลลอฮ์ และด้วยความเมตตาของพระองค์ ดังกล่าวนั้น พวกเจ้าจงดีใจเถิด ซึ่งมันดียิ่งกว่าสิ่งที่พวกเจ้าสะสมไว้ ซูเราะห์ยูนุส อายะห์ที่ ห้าสิบแปด จะต้องบวชชดใช้ วันที่ยังค้างอยู่ของบวชวาญิบ รายงานจากอบีสลามะห์ ฉันได้ยินท่านไอชะห์กล่าวว่า สำหรับฉันยังมีการถือบวชค้างอยู่ ยังชดใช้ไม่หมดของเดือนรอมฎอน และฉันจะมาถือบวชชดใช้ในช่วงเดือนชะบาน รายงานโดยบุคอรีและมุสลิม ท่านอิบนุฮัจญันกล่าวว่าส่งเสริมถือศีลอดในเดือนชะบาน แต่ไม่ควรล่าช้าในการถือศีลอดชดใช้จากบทที่เป็นวาญิบจนกระทั่งเข้าเดือนรอมฎอน เพิ่มพูนความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับการถือศีลอด และประเด็นสำคัญ เช่น มารยาทการถือศีลอด สุนนะห์ต่างๆ รูปแบบของท่านนบีในการถือศีลอด เร่งรีบในการทำความดีให้มากๆ ในขณะอยู่ในเดือนรอมฎอน พยายามอยู่กับครอบครัวให้มากๆ นั่งอยู่ร่วมกับภรรยา ลูกๆเพื่อเอาใจใส่ในการเรียนรู้สร้างบรรยากาศทำอิบาดะห์ตักเตือนกันส่งเสริมให้ลูกๆถือศีลอดจัดเตรียมหนังสือเพื่ออ่านในเดือนรอมฎอนเช่นการจัดวางอัลกุรอานให้เหมาะสมในการหยิบมาอ่านให้ลูกๆเห็นด้วยส่งเสริมให้ถือศีลอดในเดือนชะบานมากๆเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่เดือนรอมฎอนรายงานจากท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเล่าว่าท่านนบีได้ถือศีลอดในเดือนนี้จนกระทั่งพวกเรากล่าวว่าท่านไม่ได้ละศีลอดเลยและท่านนบีไม่ได้ถือศีลอดจนกระทั่งพวกเรากล่าวว่าท่านไม่ได้ถือศีลอดเลยและฉันไม่เคยเห็นท่านนบีถือศีลอดเต็มเดือนนอกจากเดือนรอมฎอนและฉันไม่เคยเห็นท่านนบีถือศีลอดอย่างมากมายนอกจากเดือนนี้ชะบานอัลบุคอรีมุสลิม ดังมีรายงานหะดีษของท่านนบีจากอุซามะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุความว่าเดือนชะบานแห่งนี้เป็นเดือนที่หลากหลายคนหลงลืมมันซึ่งอยู่ระหว่างรอญับและเดือนรอมฎอนมันเป็นเดือนที่อามัลต่างๆจะถูกยกขึ้นไปยังองค์อภิบาลแห่งสากลโลกดังนั้นฉันจึงพอใจในอามานของฉันถูกยกขึ้นสู่พระองค์ในสภาพที่ฉันกำลังถือศีลอดอยู่อันนะซาอีและเป็นเดือนที่อามาในรอบปีจะถูกยกขึ้นไปยังอัลลอฮ์นี่เป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักมากที่สุดปราชญ์ผู้รู้กล่าวว่าการถือศีลอดในเดือนชะบานเปรียบดังการถือบวชซุนนะห์ก่อนวาญิบจะมาถึงเพื่อสร้างความกระฉับกระเฉงการอ่านอัลกุรอานท่านซาลามะห์อิบนุซุฮัยลบ้างว่าอิบนุกุฮัยลและอุมารอิบนุกอยส์กล่าวว่าเดือนชะบานคือเดือนแห่งนักอ่านอัลกุรอานท่านอุมัรอิบนุกอสนั้นเมื่อชะบานมาเยือนท่านจะปิดประตูบ้านเพื่อให้เวลากับการอ่านอัลกุรอานท่านอบูบักรอัลบัลกีกล่าวว่าเดือนรอญับเป็นเดือนแห่งการเพาะปลูกเดือนชะบานเป็นเดือนแห่งการรดน้ำและเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวผลิตปราชญ์ผู้รู้บางท่านเล่าว่าเดือนรอญับเป็นเดือนลมพัดเดือนชะบานเป็นเดือนรวมตัวก้อนเมฆเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งน้ำฝนฉะนั้นใครก็ตามที่เขายังไม่ได้เพาะปลูกในเดือนรอญับและไม่ได้รดน้ำในเดือนชะบานและเดือนรอมฎอนจะทำให้การเก็บเกี่ยวผลิตได้อย่างไรผมดีเจ Peedam มาร่วมกันสนับสนุนงานสื่อดะวะห์ของเราการสนับสนุนทุกบาทของท่านเป็นซอดาเกาะฮ์ญาริยะห์และจะได้ผลบุญอย่างต่อเนื่องเนื่องจากเนื้อหาเหล่านี้จะเข้าถึงผู้ชมหลายหมื่นคนอินชาอัลลอฮ์ขอขอบคุณคนที่รับชมและสนับสนุนทุกท่าน